เขาบอกงี้ค่ะเขาบอกว่า หลายประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ใต้รัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ต้องปฏิญาณตนต่อหน้ารัฐสภาหรือในที่สาธารณะประเทศที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขก็ต้องปฏิญาณตนแต่ในประเทศไทยผู้เข้ารับตำแหน่งต่างๆที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญหรือตำแหน่งที่ต้องใช้อำนาจรัฐก็ล้วนต้องทำการปฏิญาณตนแต่มีตำแหน่งเดียวที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ คือละไว้แบบนี้เข้าใจได้ว่าปิยบุตรต้องการจะสื่อถึงว่าทำไมพระมหากษัตริย์ถึงไม่ปฏิญาณตนค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีคนถามปิยบุตรว่าแล้วทำไมพระมหากษัตริย์ต้องปฏิญาณตนน่ะ คือเราจะเห็นได้เลยเนี่ยเหมือนกับธนาธรเมื่อกี้เรื่องวัคซีนนะคุณนันทิยา
ค่ะ
เขาก็จะเอาว่าประเทศนู้นมีทำไมประเทศเราไม่มี นะประเทศนู้น ผู้นำเขาปฏิญาณทำไมประเทศเราไม่ปฏิญาณ
แล้วทำไมเราต้องทำเหมือนเขาอะคะ
นั่นน่ะสินะครับเอาแหละนะมี การตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยจริงๆนะมีคนตอบไปเยอะแล้วแหละนะครับมีท่านหนึ่งเนี่ยนะครับคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับก็โพสต์หัวข้อวอนหาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะบอกว่าคนบางคนเกิดบนแผ่นดินไทยมีโอกาสเรียนเมืองนอกมีปริญญาติดข้างฝาแต่สมองจำแต่ขี้ปากของฝรั่งต่างชาติมาพ่น
อืม อืม
นึกว่าเท่เสียเต็มประดาพูดอะไรแต่ละทีมันถึงได้เสลอตั้งคำถามมาได้ทำไมพระมหากษัตริย์ไม่ต้องกล่าวปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่ง จะบอกให้ไม่มีพระมหากษัตริย์ของประเทศใดในโลกต้องกล่าวปฏิญาณ แผ่นดินนี้ก่อตั้งปกปักรักษาและพัฒนามาจากราชวงศ์จักรีหากไม่ใช่พระมหากษัตริย์ที่เสียสละป่านนี้อาจจะไม่มีชื่อประเทศไทย แผ่นดินไทยอาจจะถูกนักล่าอาณานิคมฉีกเฉือนแบ่งแยกดินแดนไทยไปจนนึกภาพไม่ออกว่าดินแดนที่ชื่อว่าประเทศไทยจะเหลืออยู่เท่าไหร่ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงและตั้งอยู่ก่อนที่จะมีรัฐสภาพระมหากษัตริย์มาจากการสืบสันติวงศ์ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง มีแต่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อองค์พระประมุขว่าจะบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองแม้แต่พระราชอำนาจ ในการยับยั้งร่างกฎหมายก็ไม่ใช่พระราชอำนาจเด็ดขาดหากสภาผู้แทนยืนยันก็สามารถประกาศใช้ได้เลยคุณนันทิวัฒน์บอกว่าอย่าพยายามพูดด้อยค่าหรือบ่อนแซะสถาบันให้มากนัก จะอยู่นิ่งๆเงียบๆหุบปากบ้างจะได้ไหมเข้าใจไหม
อืม อืม
นะ
ค่ะ
ผมว่านี่นอกจาก ให้ข้อมูลแล้วเนี่ยนะโพสต์ของคุณนันทิวัฒน์เนี่ย ด้านหนึ่งเป็นการแสดงความรู้สึกที่ผมว่าหลายๆคนก็รู้สึกประมาณแบบนี้นะคุณนันทิยา
มันเป็นความเอื่อมระอามันเป็นความ หลายอย่างมากเลยค่ะที่มันอยู่ในความรู้สึกของคนไทยโดยที่คุณนันทิวัฒน์ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เป็นตัวแทนในการที่ จะนำเสนอออกมานะคะ
คุณปิยบุตรเนี่ย ตั้งแต่ตอนเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์แล้ว
ค่ะ
นะที่หลายคนก็เคยได้ยินแหละและอภิปรายตามหลายๆเวทีเนี่ยพูดถึงเกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยพยายามที่จะริดรอนพระราชอำนาจเช่นบอกว่าเราควรจะห้ามไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกล่าวปราศัยกับประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืม
ก็มีคนก็บอกแล้วคุณมีปัญหาอะไรในการที่ในหลวงจะพูดกับประชาชนหรือจะพูดปราศัยกับประชาชนมีพระราชดำรัสกับประชาชน
เดือดร้อนเหรอคะ
เดือดร้อนอะไร
คุณปิยบุตรเดือดร้อนตรงไหนอะคะ
แล้ว ปิยบุตรคนเดียวกันนี่แหละที่บอกว่าพอเข้าสู่การเมืองเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าอ๋อเรื่อง112ไม่เอาหรอก และวันหนึ่งก็บอกว่าที่ต้องพูดว่าไม่เอา112ไม่ต่อต้าน112เพราะตอนนั้นจำใจ
อ๋อ อืม
ตกลงพูดจาอะไรตรงไหนเชื่อได้ตรงไหนเชื่อไม่ได้มันมีสัญญาณสีแดงสีเขียวอะไรบอกไหมเวลาพูดเนี่ย
<laughs> คือพูดแบบนี้มาเนี่ยมันก็รู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนของตัวเองนะคะไม่ได้มีหลักการอะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะเชื่อได้หรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็เคยบอกว่าเขาก็ต้องเคยโกหกสังคมมาทีหนึ่งเพื่อให้ตัวเองนั้นเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนะคะ